ค่ะ วุ้นจากร้าน woonwink นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวุ้นคัพเค้กสี่ สี่คัพเค้กนะคะ ปริมาณวุ้นอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ ก็จะแยกทำเป็นถ้วยๆอย่างนี้นะคะ แบ่งเป็นสี่ถ้วยเป็นธีมดอกไม้สีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ ค่ะ ใน ในภาพก็จะใส่ดอกไม้ใส่ใบไม้นะคะ ปริมาณวุ้นเยอะอยู่นะคะ ทานอิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่กล่องพลาสติกใส แล้วก็ผูกโบน่ารักน่ารักนะคะ ดูสิคะวุ้นน่ารักมากเลย ปีใหม่หรือ Happy Birthday ก็ได้นะคะ ทุกเทศกาลนะคะ สามารถทำได้นะคะ ค่ะ ในภาพก็จะอันนี้ก็จะเป็นเสร็จแล้วนะคะ ใส่กล่องใสแบบนี้นะคะ สวยงามดูหรูหรานะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ผูกโบน่ารักนะคะ